ตลาดหน้าหนาวครับจบลงไปอย่างคึกคักแต่ว่าช่างเงียบเหงาสำหรับลิเวอร์พูลมากเหลือเกินเพราะว่าไม่มีดีลใดๆให้ตื่นเต้นเหมือนอย่างเชลซีอาร์เซนอลหรือว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนที่เกมเองได้บอกไว้ครับทีมอื่นเสริมตัวส่วนลิเวอร์พูลเสริมเตียงเพราะล่าสุดครับก็เพิ่งจะเสียอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสไปอีกรายจากอาการบาดเจ็บสรุปได้ว่าลิเวอร์พูลครับได้แค่โคดี้กักโปกองหน้าตัวใหม่เข้ามาเสริมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเท่านั้นซึ่งณตอนนี้ครับโคดี้กักโปก็โดนล้อเลียนว่าเป็นลุงพลเวอร์ชันเนเธอร์แลนด์เพราะว่ายังไม่สามารถฉายแสงอะไรได้เลยลิเวอร์พูลครับใช้เงินในช่วงตลาดหน้าหนาวไปเพียงแค่ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์เท่านั้นเพื่อนำผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมท่ามกลางนักเตะที่เริ่มสึกหรอไปเรื่อยๆครับดังนั้นครับทำไมลิเวอร์พูลครับถึงต้องเน้นกับจู๊ดเบลลิงแฮมวันนี้ครับขอบสนาม INSIDE จะพาไปติดตามกันครับว่าทำไมพวกเขาถึงต้องการนักเตะรายนี้มากนักครับด้วยความที่แนวรุกครับยังไม่เข้าขากองกลางก็อายุเยอะแนวรับก็พาเลทกันบาดเจ็บไม่รู้ว่าเจเก้นคล็อปครับจะพาหงแดงประคองตัวไปได้ไกลขนาดไหนซึ่งมันอาจมีเรื่องแย่ๆให้เห็นตามมาอีกมากมายก็เป็นได้ครับดังนั้นถ้าหน้าหนาวคุณไม่ช็อปคงถึงเวลาแล้วครับที่ในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้หงแดงต้องลงทุนอย่างหนักเพื่อเสริมสร้างทีมขึ้นมาใหม่ให้แข็งแกร่งโดยเฉพาะกับจู๊ดเบลลิงแฮมครับกองกลางจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่คล็อปเนี่ยหมายมั่นปั้นมือครับอยากจะได้ตัวมาบัญชาเกมตรงแผงมิดฟิลด์มากเหลือเกินแต่คุณเคยฟังเพลงนี้ไหมครับเพลงของหิ่งห้อยกับตะวันครับมีท่อนหนึ่งบอกว่ารู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหวไม่มีอะไรจะแข่งกับเขาใช่ครับหากนับสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีอะไรจะไปเทียบกับเรอัลมาดริดที่ต้องการจูดเช่นเดียวกันได้เลยทั้งเรื่องสถานการณ์การเงินครับที่ราชันชุดขาวเนี่ยมีงบทุ่มแบบไม่อั้นเรื่องของค่าตัวเนี่ยที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยเรียกเอาไว้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรเนี่ยก็เชื่อว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรอัลมาดริดโอกาสการคว้าแชมป์หรือการได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามาดริดดูดีกว่าลิเวอร์พูลเยอะมากซีซั่นนี้ครับหงแดงช่างดูห่างไกลจากหัวตารางเหลือเกินพวกเขาหล่นมาอยู่กลางตารางอยู่ไกลจากอันดับ top four ตอนนี้ครับมีให้ได้ลุ้นแชมป์เนี่ยเหลือเพียงแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยเดียวเท่านั้นส่วน เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพตกรอบหมดแล้วเรียบร้อยอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ลิเวอร์พูลมีอย่างเดียวนั่นคือความจริงใจเสมอมาพวกเขาอยากได้ตัวจูดมาร่วมทีมจริงๆครับและเจเก้นคล็อปเนี่ยก็ถึงกับออกตัวเองเลยว่าจะต้องนำจูดเบลลิงแฮมมาให้ได้เนื่องจากว่ามิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลณชั่วโมงนี้ครับหลายๆคนมีอายุการใช้งานมาไม่ต่ำกว่าห้าปีไม่ว่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์จอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยอเล็กซ์อเล็กเชมเบอร์เลนแล้วก็นาบีเกตาไหนจะมีเตียโกอาคันตาร่าครับที่อายุก็สามสิบบวกเข้าไปแล้วเช่นกันเรียกว่าทุกคนเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมดแล้วครับทั้งการคว้าแชมป์การเจอกับมรสุมช่วงฟอร์มตกหรือจะเป็นอาการบาดเจ็บที่เล่นงานไม่หยุดหย่อนบางรายเนี่ยหนักถึงขั้นที่แทบไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลยครับพอกลับมาลงเล่นก็ไม่สามารถที่จะเรียกฟอร์มเก่งหรือเรียกมาตรฐานของตัวเองที่เคยมีเนี่ยกลับมาได้เอาง่ายๆครับให้ดูฟาบินโญเป็นตัวอย่างมาตรฐานการเล่นของฟาบินโญเนี่ยตกลงไปอย่างน่าใจหายครับชนิดที่ออกทะเลไปแล้วเนี่ยยังไม่กลับเข้าฝั่งเลยถึงขั้นที่คล็อปครับต้องเลือกมาใช้สเตฟานบายเซติดเป็นตัวจริงมาแล้วแต่กระนั้นครับกลับไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแผนมิดฟิลด์แต่อย่างใด หนำซ้ำครับยังมีข่าวเรื่องของการต่อสัญญาเกต้ากับออกเลเชมเบอร์เลนออกไปอีกที่สองคนนี้ครับแทบไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับทีมเลยในช่วงหลังทำเอาสาวกเดอะคอปหัวร้อนกันเป็นทุ่งว่าจะต่อสัญญาไปเพื่ออะไรกับสองคนนี้ส่วนเด็กใหม่ครับที่จะกลายเป็นอนาคตของทีมอย่างฮาวิเอเลียตก็ยังลุ่มๆดอนๆไม่ได้ฉายแสงว่าจะช่วยยกระดับให้กับทีมมากเท่าที่ควรจะเป็นยิ่งเป็นฟาบิโอคาวาโยครับอนาคตณตอนนี้ยิ่งมืดมนเพราะเขาเองเนี่ยกลายเป็นตัวสำรองถาวรที่เจอร์เก้นคล็อปไม่เลือกใช้อีกแล้วดังนั้นครับกองกลางคือตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยควรต้องทุ่มเงินอย่างหนักเพื่อเสริมทัพมาให้ได้ครับโดยพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ครับกองกลางของลิเวอร์พูลยิงประตูรวมกันไปเพียงแค่สี่ลูกเท่านั้นนะครับประกอบไปด้วยคาวาโยสองลูกครับออกเล็กหนึ่งลูกและเอเลียตอีกหนึ่งลูกนับว่าน้อยนิดเหลือเกินครับดูจะมีแค่เตียโก้คนเดียวเท่านั้นที่ยังรักษามาตรฐานการเล่นเอาไว้ได้สม่ำเสมอแต่เตียโก้ก็ไม่ใช่นักเตะประเภทที่เดินเกมรุกขึ้นไปทำประตูหรือว่าจะคอยทำแอสซิสต์ให้กับทีมได้อยู่ตลอดผิดกับจูดครับที่ซีซั่นนี้กับดอร์ทมุนด์ในเกมลีกเขายิงไปแล้วสี่ประตูเท่ากับกองกลางของลิเวอร์พูลทั้งหมดแถมยังมีสถิตินะครับการทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนได้อีกสามครั้งด้วยกันดังนั้นไม่แปลกเลยครับที่คล็อปเนี่ยจะเล็งจูดเอาไว้เพื่อมาเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้เพราะจูดเองครับก็เคยบอกไปว่าเขาเองเนี่ยก็ชื่นชอบในการเล่นคู่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมของลิเวอร์พูลเป็นพิเศษเหมือนที่เคยประสานงานกันมาแล้วครับให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง การมีจูดเบลลิงแฮมเนี่ยจะทำให้หงแดงเนี่ยเพิ่มความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเขาเองเนี่ยจะมีอิสระในการเล่นเกมรุกเฮนเดอร์สันก็ไม่ต้องขึ้นไปเกมรุกและช่วยเกมรับได้มากขึ้นดังนั้นครับถ้าบอร์ดบริหารไม่ยอมทุ่มทุนให้กับคล็อปไม่ยอมให้เงินก้อนโตเสริมทีมและยังยึดติดกับผู้เล่นตัวเก่าเนี่ยเชื่อว่าคงไม่มีทางที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาเชิดหน้าชูตาได้ผงาดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนสมัยก่อนอีกแล้วอย่างแน่นอนครับและนี่คือขอบสนาม INSIDE ในวันนี้ครับหวังว่าแฟนๆลิเวอร์พูลจะอดทนผ่านกับซีซั่นนี้ไปให้ได้เรารอดูว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์พวกเขาจะทุ่มทุนเพื่อเสริมสร้างนักเตะขนาดไหนครับถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ผมไฮลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ